เอ้ย
ทำไรอ่ะ เฮ้ย
ขอแบ่งกับโม่หน่อยนะลุงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอแบ่งอะไรเด็ดไปแล้วไม่ได้เอาคืนมา
มันขาดเองลุงมันขาดเอง
ขาดในแกไม่ดึงเลยแกไม่หลุดมาเหรอ
ลุงขอแบ่งนิดเดียวไม่ได้เหรอ
เอ๊ะบอกว่าไม่ได้ไอเด็กคนนี้พูดไม่รู้ฟังไง
ขอแบ่งไม่กี่ลูกเองลุง
ไม่ได้
งกไปทำไมวะเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องไอ้ขโมยไอ้หัวขโมย
เอาก็ โอ้ยโอ้ย
ไอ้หัวขโมย
ลุง เฮ้ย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 
ไอ้หัวขโมย
เฮ้ยโอ้ย
สู้เหรอสู้เหรอ
ไม่สู้ไม่สู้โอ้ย ขอแบ่งไม่กี่ลูกเองลุงเอ้ยลุงจะงกไปทำไมวะเนี่ยลุงฮะขอแบ่งไม่กี่ลูกไม่ได้ไงลุงมีตั้งหลายลูกอะ
เอาไงเอาคืนมาเอาคืนมา นี่ฉันพูดเองไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจหรือไงเนี่ย
ลุงรู้จักคำว่าน้ำใจอะผมถามหน่อยน้ำใจอะฮะลุงขอแบ่งไม่กี่ลูกเอง
น้ำใจก็มาขอกันดีๆไม่ใช่มาขโมยแบบนี้
โอ้โหไม่ได้ขโมยนะเว้ยลุงมะม่วงมันย้อยมาในบ้านผมมาลุง มันก็คือของผมไงถูกป่ะผมก็ไม่ได้ขโมย
ฉันปลูกใช่ไหมแกมาปลูกแต่เมื่อไหร่อะ
เอ้าลุงแต่มะม่วงเนี่ยมันอยู่ในเขตบ้านผมไง
ตีแกจะเข้ามาอยู่ในบ้านฉันฉันก็ตีได้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยลุงแต่นี่มันรั้วผมเหมือนกันอะ นี่มันก็รั้วอะไรลุง
เฉียงไม่ตกฟากเลยรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวไอ้หัวขโมย
อะไร ตกฟ้าขาหักเลยลุง
รอเดี๋ยว
ตกฟ้าขาหักเข้าเฟือกดิครับ
ทำไมเด็กสมัยนี้มันพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องวะ
ชื่ออะไรเรา อายุเท่าไหร่
ธนพัฒน์โกศลวิจิตรอายุยี่สิบหกครับ
อาชีพอะไรครับ
ยังไม่มีพี่
ตกงานว่างั้น
ไม่พี่ผมยังไม่มีหาอยู่ครับ
พ่อคุณกับพ่อฉัน ไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหม
No. No, no, no. My father passed away two years before my mother.
ค่อยยังชั่ว ก็ยังดีที่คุณไม่ใช่พี่ชายฉัน
Huh?
Keep it as a gift.
Oh, no, no, no. I cannot take it. It's not mine.
ฉันก็ไม่อยากให้พ่อฉันเก็บไว้เหมือนกัน เอาไป
ผมก็ไม่อยากเก็บไว้เหมือนกันนะ
โอ้ย
เหมือน ของแม่ผมเลย Your father made this.
นี่อบเชยคุณ ลองดมดู
เหมือนเปลือกไม้
อืม จริงๆแล้วมันคือเปลือกของแกนลำต้นชั้นในที่หลุดออกมา แต่ว่าก่อนดมเนี่ยเราต้องหักก่อนนะ มันถึงจะได้กลิ่นชัด เขาบอกว่าอบเชยที่ดีเนี่ย ต้องบางหักแล้วได้กลิ่นคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าการเลือกเครื่องเทศเนี่ยก็เหมือนการเลือกเพชรพลอยเลยนะ ถ้าเกิดว่าได้เครื่องเทศที่ดีเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของอาหารที่ดีได้